มากเลยค่ะ
นะ พ่อขอช้อน
ไม่ ไม่กินช้อนค่ะ กินแต่ข้าวค่ะ กินแต่ข้าวนะคะ <laughs> ยิ้มหวานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไป ไปกัน นะพ่อขอช้อน
นาง อีกี เออเออเรียกป้าป้าเยี่ยวเยี่ยวโอ้โหปั้นหายปั้นหาย ปั้นหายปั้นหายเลยโอ้โห อร่อยเลย อร่อยเลย โอ้โหจะจะเอามือล้วงเข้าไปในโถข้าวกินเองเหรอ นาง นางป๊าป๊าตักช้าเหรอคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจุบจับจุบจับ ป๊าป๊าตักช้าเหรอคะน้อง โอ้โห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 อร่อยตั้งไง อร่อยตั้งไงยิ้มหวานด้วยค่ะ ถ้าอร่อยต้องยิ้มหวานด้วยค่ะ ข้าว อุ้ยป๊าป๊าตักช้า โกรธโกรธ ดูดูป๊าป๊าตักช้าดู โมโหแล้วนั่นน่ะเอาเอาถ้วยมาให้เขาซดเลย กินช้อนไม่ทันละ <laughs>